สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับ ก็มีคำถามบอกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะ แล้วก็ปวดเมนมากนะไม่มีเพศสัมพันธ์มา ห้าหก ปี แล้วก็ปวดเมนนี้มาตั้งแต่อายุ สิบหก การปวดเมนเนี่ยง่ายนะเขาบอกว่าปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นลักษณะเฉพาะ progressive dysmenorrhea ก็คือการที่เรามีเมน แล้วก็ปวดมากขึ้นทุกเดือนเนี่ยเป็นลักษณะของ ของโรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ ก็คือให้กินยาเม็ดคุมกำเนิด ตอนนี้วิธีการกินยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเม็ดแรกของแผงยาคุม เพราะฉะนั้นเดือนที่เขาถามเนี่ยกินไม่ทันละ เราต้องรอเดือนหน้า เราก็เอาเม็ดแรกเนี่ยมาเตรียมไว้ ซื้อยาคุมมาเตรียมไว้ พอถึงมีเมน ในวันแรกเราจะกินก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ยาไม่ได้อยู่กับเราวันที่สองเราจะกินก็ได้ หรือว่าเรายังไม่ซื้อวันที่สามเราก็เราก็กินเม็ดแรกได้เหมือนกัน ไม่เกินวันที่ห้า กินยาคุมเม็ดแรก สาเหตุที่กินเม็ดแรกเพราะว่าจะได้ไม่เกิด dominant follicle ก็คือ ไข่มันยังโตไม่พอที่จะเติบโตต่อไป เพราะมันโตต่อไปมันสามารถที่จะตกมาแล้วก็ปฏิสนธิได้เลย เขาก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด dominant follicle หรือไข่ที่จะปฏิสนธิได้ เขาก็กินก่อนวันที่ห้า ถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดเม็ดเราก็เว้นเจ็ดวัน ถ้าเป็นยี่สิบแปดเม็ดเราก็กินต่อแผงต่อไป เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นอันที่ง่ายสำหรับ คนที่ กินยี่สิบแปดเม็ด